ท่านมีตำรา
ตำราแล้วก็มีลายแทงมาเลย
โอ้มีลายแทงเลยโอ้
ของทุกที่ที่เห็นอยู่เนี่ย
โอ้
มันมีลายแทงระบุเอาไว้
โอ้
แล้วก็หลวงพ่อเราก็บอกว่าโอ้ไม่รู้นะมาอยู่ที่มันโลก
แต่ อืม
กลัวงู
ครับงูเยอะ
งูเยอะก็เลยไม่กล้า แล้วหลังจากนั้นประมาณสักอาทิตย์ได้ เขาฝันเห็นช้างตัว
ช้างตัวใหญ่
งายาววา
ยาววาครับครับ
ก็มานอนอยู่ตรงที่ตรงรอยพุทธบาท
โอ้ตรงนี้เลยครับครับ
ตอนนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเขาก็เดินมาเดินดู
เออ
เขามาคุยโน่นคุยนี่ดูก็เห็นรอยพุทธบาทมีต้นมะกาอยู่
โอ้แต่ก่อนถ้าก็ดินมันทับอยู่อย่างนั้นเลย
ดินมันทับอยู่
ครับครับ
ก็ลองขุดดูมันก็ลึกท่วมศีรษะ
ลึกขนาดนั้นเลย
ท่วมศีรษะตอนนี้ว่าถ้าว่าพื้นล่างอาจจะมีแต่ว่าอาจจะผุพังไปแล้ว ก็มีมานานเท่าไหร่ แต่หลวงพ่อก็ลองนึกว่า ว่า ช้างมันหลับ ยังไม่ถึงมั้ง
เออมันก็ตีตามมันอ่า
ยังไม่ถึงเวลาสร้าง ก็ยังไม่สร้าง
ก็เลยปล่อยมันก่อนอย่างนี้ ครับ
ในเวลาทำทีไรในหลวงพ่อเขาเกี่ยมอ่ะไม่เหมือนคนอื่นเขา
และเห็นบอกว่าสมัยก่อนมีชาวบ้านเห็นแสงอะไรขึ้นไหมครับ
อ๋อเคยมีนะ
เออเออดวงแสงวันพระวันโกนอะไรอย่างนี้นะ
ที่นี่ มันเป็นอย่างวันมาฆะนี่ก็ตาม
อืม
วิสาขะก็ตามเข้าพรรษาวันศาสตร์เนี่ย
อืม
คนจะเคยเห็น
อ่าเห็นดวงไฟ
เขาบอกว่า
อ่า
มันมีม้าตัวหนึ่งม้าแก้วในสีเม็ดมะขาม
อ่า ครับครับ
ก็วิ่งจากไอ้ที่ข้ามมา
อืม
หน้าผา มีดวงแก้ว
อ่า
ที่เรามองด้วยตาเนี่ย
ครับ
จะน้อยเดียว
เป็นร้อยเลยเหรอ
ตามกัน
เออวิ่งจากไหนไปไหนก่อน
วิ่งจากกลางเขา
กลางเขาไป
กลางเขามาถึงหน้าเขาโน่น
โอ้ ครับครับ
โรงงานในเกาะในกรมทางเนี่ย
เออ
ไปไกลนะไปกิโลเขา
และ ไปกลับ
แล้วก็กลับมา
เลย
กลับมา โดยมากกลางคืนนะ
หลวงพ่อ กลับมาหลวงพ่อก็จะอยู่ตรงเนี้ยหลังชินราชตรงเนี้ยก่อนมีกุฏิไม้หลัง
อ๋อครับครับ
แล้วมันจะแสงมันจะลงฮะ
อ่า
ลงที่กุฏิท่าน
อืม
พอลงที่กุฏิท่านเขาไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แต่มันก็ไม่ได้สว่างได้อะไรแต่คนเห็นเขาวิ่งมาจากในบ้านเรา
อ๋อคนอยู่ไกล
มาถาม
อ่า
ว่าเอ้า แสงอะไรลงที่ว่ากูไม่เห็น
<laughs> เออเออ
แล้วก็มาก็มาสร้างกุฏิหลังนี้
อืม
นี่มีประมาณ10 ครั้งติดต่อกันในวันเทศกาลอย่างนี้
โอ้ครับครับอืมแต่พระบาทที่นี่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีพอไปเอาพระธาตุมาเดี๋ยวผมเลี้ยงเอาไว้เนี่ย
ครับ
ผมเอาไว้20 กว่าเม็ด
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็ถ้านับได้แค่400-500
นั่นดิแม่แม่ถ้าได้รับเป็นอภินันทนาการใบก็จะเป็นบุญอย่างยิ่งเลยครับเนี่ย
เม็ดเล็กๆ
เออได้
เดี๋ยว
เออ
ทานข้าวกันก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบไปครับผมว่าจะไปเพชรบูรณ์
ไม่งั้น ต้องไปเอาที่กุฏิ
พออยู่ที่เดี๋ยวตามไปได้ครับไม่ยาก <laughs> เอาไป
เอา
มีโอกาสนะพ่อ
ไว้ท่านไปครับเดี๋ยว
มีโอกาสเขา
มันเม็ดอย่างเอาข้าวสารหัก
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเราเอาที่สำหรับ
โอ้ยเลย ท่านฤาษีลิงดำมหาวิทยาลัยมาบ่อยก่อนนี่ก็ชอบอาจารย์ลักษณ์
เออสมัยก่อนเออสมัยก่อนเคยมาใช่ผมเคยมากับท่าน
อาจารย์ลักษณ์นี่หลวงพ่อ พระครูสำราญ
อ่าผมเคยมากับท่าน
มาก็ยังบอกมึงก็ดีเหมือน
เออ
เหลี่ยมเยอะ มึงจะเก่งเขายังพูดนะ
อ่าอ่า
เพราะผมเป็นลูกชายหลวงพ่อเป่าเอง
อ๋ออ๋อครับครับ
อยู่ไปเถอะ
ท่านมรณภาพไปอายุเท่าไหร่ครับหลวงพ่อเปา
ก็ ยังไม่เต็ม77
อ๋อก็จริงๆอายุมาก
ยังไม่เต็ม77ก็ขาดอีกเดือนหนึ่งกับ14วัน
ครับ
หรือ16วัน
ถ้ำนี่แปลกนะมันจริงๆมันก็เป็นเนินเขาไปนะแต่ถ้ำมันเป็นทะลุเป็นถ้ำปล่องเมื่อกี้
นี่
ก็พาไปดูเป็นเรื่องแปลก
ผมมาปูหินใหม่นะ
อ๋อ
มาปูหินใหม่
ครับ
แล้วผมทำหมดไป300,000
อ๋อ
แต่หินผมขอเข้ามา
ครับครับครับ แต่รอยพระบาทนี่ ไม่ใช่เป็นบาทพระที่นี่นะ ผมไปดูแล้วเนี่ยไม่ใช่พระบาทที่มีนิ้ว เป็นพระบาทที่ใส่รองเท้านะ
อันนี้หลวงพ่อท่านปั้นขึ้นมาเองใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นรอยเท้า
อ่า ใช่ใช่ แล้วเขียนว่าพระบาทจำลองอย่างนี้ใครก็จะมาหรอ แล้วพระบาทเราพระบาทจริงเราต้องบอกอ่านนั้นไหมล่ะตบทีเดียวกิ้งเลย พระบาทจริงเราต้องยืนยันว่าของจริงเอาสีไปลบเลยไอ้ตัวจำลองกันน่ะ แล้วผมจะพาคนมาเที่ยวแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยจะรู้จักกันนะ
อันนี้
เอางั้นนะ
แล้วมีรอยมาข้าง
เอาตรงไหนตรงไหนอีกอะ
ข้างกันนะมันนี่มันเป็นกาบมันก็หินกาบนะ
ไปเถอะ อ๋อที่ข้างๆด้านนี้นะที่ผมเห็นน้ำขังอยู่นั่นแหละผมก็มองอยู่เลยนั่นแหละ
ด้านเนี้ย ที่ตรงพระพรหม ตรงทับพระพรหมมันน่ะตรงข้ามพระพรหมน่ะ
ผมสงสัยเนี่ย
ตอนนี้มันมาแล้วพอหินเนี่ยมันอะไรมันก็ลอกหลุดไปแผ่นหนึ่งแล้วมันแตกละเอียดเลย
อ๋อ โอ้โหน่าเสียดาย
ก็เลยไม่ได้ทำ
น่าเสียดายนั่นแหละผมสงสัยผมมองตรงนั้นก่อนนะเอ๊ะมันสะดุดตานะผมว่ามัน
ที่เป็นแอ่งน้ำ
ไม่ใช่แอ่งตรงเหนือแอ่งนะตรงภาคตัน
จะเป็น ดูว่าผมน่าจะเป็นรอยนิ้วมือเปล่า
มันเป็นรอยส้นแล้วรอยแบบเหมือนปาดไปแต่มันจะเหยียบที่โคลน
เหรอ เหยียบลื่นๆนะเหยียบลื่นๆนะ
แล้วเหยียบลื่นๆ
เหยียบลื่นๆใช่ไหม
ไม่ใช่รอยอ่าง
เป็นรอยนิ้วไหมแต่ก่อนฮะ
ท่านบอกไม่ใช่รอยอ่างน้ำบอกอยู่ข้างๆ
ตรงมองเห็นแล้วโคกหินนั่นน่ะ
อ๋อโอเค
ไม่ใช่ตรงอ่างน้ำ
ไม่ใช่อ่างน้ำอีกเหรอ
ครับท่านบอก
ตรงไหน
อ่างน้ำมันทำเอาไว้ให้เลี้ยงสัตว์
อ๋ออ่างน้ำเต็มไว้
แล้วม้าแก้วตัวเนี้ยผมเคยไปนั่งดู
ถึงว่า อืม
แต่นี่นั่งแล้วมันไม่เห็นผีมันมาหลอกผมบอก
เออ
ก็ถอนอิติปิพุทธังปัจจขามีก่อนที่ว่างั้นนะเราก็ถอนมันกดคอมันถ้าเกือบตาย
อืม เออ
ตายหน้าบันเอง
เนี่ยนะ
เพราะว่า
แล้วตอนนี้
ทีนี้เราไม่เห็นนะลายเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยหนักนานๆก็มันจะหลุด
กำลังจะสร้างอะไรอีกบ้างครับเนี่ย
อ๋อยัง
ยัง
หยุดก่อน
ไม่ใช่ถ้าเผื่อว่าญาติโยมมาเราจะได้ช่วยเรื่องปฏิสังขรณ์อะไรไปอย่างนี้นะ
ตอนนี้ยังหยุดก่อน
ผมมาโดยมากเขาว่า
อันนี้ว่ากล่าวว่าจะทำถนนแล้วจะทำ
หืม
ตักบาตรเทโว
อ๋อ
ผมกะจะทำเป็นรางเลยไปจ้างเขาทำแบบนางฟ้าเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระพุทธเจ้าเสด็จลงมา
ครับ ครับ ใช่
มีลงบนสะพานไอ้กระไดเงินกระไดทองกระไดนาคเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ต่อไปก็กะว่าจะเลี้ยงไอ้ จะช่วยเหลือประชาชน เอาเด็กพอจบป.6 เนี่ยมาฝึกทำไดนาโมทำมอเตอร์
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วก็ทำไอ้พวก หม้อน้ำรถทำเหล็กดัดทำมุ้งลวดอลูมิเนียมถ้าเราวัดเราจะออกให้หมด
ครับครับ จะมาอีกที เดี๋ยวผมจะไปว่าจะไป ขึ้นไปทางอะไรนะเดี๋ยวต้องไปทางไพศาลี จะมีสำรวจพระบาทไปเรื่อยๆครับ ครับ
เมืองเก่ามีเปล่า
เมืองเก่าไหน
เมืองเก่าไผ่สาลี
อ๋อไปมาแล้วพระบาทไพศาลีอะไรนี่นะ
นั่นแหละเมืองเก่านะ
ไปมาแล้ว ใช้เวลาเกือบ10 ปีเหมือนกันสำรวจพระบาทไป
เมืองเก่า
แต่ที่นี่นี่เป็นโปรแกรมที่กะไว้นานแล้วเหมือนกันเพราะมีคนเขาจะแจ้งมาเรื่อยครับที่ต้นมีที่นี่มี
มีพระองค์เดียวเมืองเก่า
ครับเวลานี้พระบาทเนี่ยคนศรัทธาเยอะ อาจจะมาอีกนะครับ นี่เราร่วมทำบุญท่าน 1,000 บาท ท่านก็มอบพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเสด็จมาเองมากมายแล้วก็ให้ แล้วก็เดินทางมาที่ไผ่สาลี ที่นี่นี่ข้อมูลที่เล็ก หรือธนพลเคยให้ไว้
ยังไม่ถึงเนี่ยไป
บอกว่ามีรอยพระบาทอยู่บ้านช่องกับพลีนะ
อะไร อ๋อในนี้ไฟ เดี๋ยวนี้มีไฟนะ
แล้วก็มาที่พุทธบาทเขาเรียกว่าเขาวีดี มีชาวบ้านช่วยนำทางมาให้ เล็กนี่แต่ก่อนนี่ขับรถมาได้เห็นมองไปท้องฟ้า
เอามาอยู่ใกล้ๆตรงนี้เนี่ย
ระหว่างท่าตะโกเห็นก้อนเมฆคล้ายรอย
ร่ม โยมชื่ออะไร
ชื่อบัว
พุทธบาทเกือบแก้ว
บัวนามสกุลอะไรล่ะ
พอไปถึงไผ่สาลีจะไปอำเภอบึงสามพันก็เลย
นามสกุลก็นันเทศ
ที่แล้วมาตรงนี้เขาเรียกอะไรล่ะตรงนี้เนี่ย
เกิด บ่อผามบุญเลือกล้างเนื้อ
มาพบรอยพุทธบาท
สมัยก่อน
ครับ
น้ำไม่เคยแห้งเลยนะอยู่บ้าน
ชาวบ้านเรียกว่ารอยตีนใหญ่
ไม่แห้งครับ
หน้าแล้งหน้าฝนอะไรก็มีตลอด
มีตลอด
แล้วตอนนี้เนี่ยทำไมน้ำแห้งแล้วเลย
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
อยู่อย่างนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรล่ะ
ลองกะทิ
ร่องกะพีอำเภอไผ่สาลี
แล้ว ครับแล้วก็ตรงนี้สระมะนาว
สระมะนาวได้ อ๋อตรงนี้เองนะ
ครับ
น้ำไม่แห้งเลยเนี่ยโยมนะ
ไม่แห้งนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นู่น
มาแล้วแบบเมื่อกี้เนี่ย อ๋อปลายแหลมแหลมให้แปลกแต่ทำไมแหลมสองด้านนะ
อืม
โยมคนนี้เนี่ยชื่อลุงบัวนะ เราต้องไปหาแกถึงบ้านนะ แล้วให้ช่วยนำทางมาให้ มาถึงลำห้วยแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านเรียกว่ารอยเท้าพานบุญ ปรากฏว่าเป็นรอยเกือกแก้วอยู่บริเวณใกล้ลำธาร
ด้านนี้ก็ปลายแหลม
น้ำไหลผ่านเป็นรอยเบื้องซ้าย
เป็นนี่ก็เหมือน
กว้าง 21 เซนยาว
นะ
39 เซนติเมตร
มันเลย
ลึกถึง 46 เซนนะ
วางแล้ว
นี่เราจอดรถเอาไว้ ข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยบริเวณนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทาง ต่อไปอีกนะย้อนกลับไปที่รถจอด เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนเขาละนะ นี่บริเวณนี้นะเป็นลำธาร
นี่ก็เวลาน่าใหญ่ข้ามมานะ ไม่เดินข้ามมันใช่ไหมปกตินะครับ
ยังไม่สูงนัก
ดีดีดี
มีประมาณ2 แห่งนะ นี่ที่เรามาที่นี่
ขอให้น้ำ
เดี๋ยวจะไปเจอพระบาทดินด้วยนะ
โอสถนะ ให้มีความศักดิ์สิทธิ์
ที่ ปัจจุบันนี้ก็เลือนหายไปแล้วแต่ว่าเราก็ไปบันทึกข้อมูลไว้ด้วย
ไม่เหมือน
นี่ลองชิมน้ำดูในรอยพระบาทก็เป็นน้ำ
แปลกเหมือนกัน
รสธรรมชาตินะ
ไม่มี ลึกขนาดไหนก็ไม่รู้นะ
ที่น้ำขังอยู่
ที่แรกก็ใหญ่
โด
แค่นี้นะ แค่นี้ แค่นี้ใช่ไหม
ไม่ ตื่นจัง
ก็เจอทรายอ่ะเจอทราย
นั่นแค่นั้น
ใช่ นี่ด้านนี้ เอาเล็กเสร็จนะ
โดยมากชาวบ้านมักจะตั้งชื่อรอยเท้าพรานบุญอยู่เรื่อยนะ
ไม่ใช่
ชื่อเดียวกับที่พบ พระบาทสระบุรีสมัยพระเจ้าทรงธรรม
นี่ประมาณนี้
ก็ไม่รู้ว่าพรานบุญเป็นใครรูปร่างยังไงนะ แล้วก็เป็นรอยเท้าใครส่วนใหญ่ก็ยกประโยชน์ไปให้พรานบุญ แต่เราได้สำรวจรอยพระบาทแล้วเราก็เชื่อว่า
แนบก็เป็นรูปรอยพระบาทกับปลายแหลม
เป็นพระบาทเกือกแก้วนะ ซึ่งที่นี่เลยตั้งชื่อว่ารอยพุทธบาทเขาวีดี อำเภอไผ่สาลีเราจะเห็นว่าเป็นปลายแหลมนะ
แต่ธรรมชาติคล้ายๆเหมือนกับแหว่งตรงนี้นะ
เป็นพระบาทเกือกแก้วส่วนใหญ่จะอยู่กับลำธารมีน้ำไหลผ่าน
แต่เดิมคล้ายๆคงจะ นู่นแหละ ตรงนี้แหว่งไปหน่อยนะ
แล้วมี100 500นะ
ที่ไหน
ที่วาน
เดี๋ยวไป
เหยียบหินอย่างนี้แหละ
ได้ อ่ะไป บอกว่ามีดวงแสงขึ้นกลางคืน
นี่เราก็ย้อนกลั บไปทางเดิมนะ
ขึ้นแถวไหน
ไปที่รถจอดแล้วเดินขึ้นเขาไป
เขาโน่นเหรอที่เราจะไปนะ
ที่เขาที่จะไปดูรอย
เป็นขึ้นวันไหนนะ
มันต้องวันเสาร์เป็นวันเพ็ญ
วันเพ็ญวันเพ็ญ วันเพ็ญกลางคืนอะไรนี่ดวงใหญ่เหรอ
นั่นแหละ กลางคืน พอนั้นมันมีแสงมันมีแสงพุ่ง
ลอยจากไหนไปไหน อ่า
มันจะมีแสงพุ่งไปเขาลูกโน้น
อ่าอ่า
แล้วก็ นะ
เออเออเออ
ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เบามันจะ
เออบ้านบัวเจริญสมัยก่อนเนาะมีคนเห็นเยอะไหม
ไม่ค่อยเจอเพราะว่ามันไม่ค่อย สมัยก่อน เยอะ
กลางคืน
พี่สาวนี่ก็เคย
เออเอองั้นเดี๋ยวเราไปทางโน้นกันนะนี่เราไหว้ พระเกศแก้วตรงนี้แล้วอ่ะโยมนำไปเลยนะ
นี่ปรากฏการณ์ที่เห็นดวงไฟลอยขึ้นนี่แทบทุกหนทุกแห่งที่ได้สำรวจไปมักจะกล่าวเอาไว้ตรงกัน นี่ระหว่างที่เราเดินขึ้นเขาไอ้เนี่ยก็มีเด็ก ผู้ชายอายุ10 กว่าขวบนะตามขึ้นมาด้วยประมาณ 2-3 คน ช่วยกันสำรวจ และลุงบัวก็นำมาด้วย
ไปกันหมด
จะมาถึงเชิงเขานะโยม
นี่จากนั้นเราก็เดินย้อนกลับไปนะ
เราขึ้นไป ไหนที่เราจะเดินขึ้นไปนะ
ขึ้นไปจุดนี้ครับขึ้นไปริมป่าต้นไม้ต้นโน้นนะครับ
ไปขึ้นเขาโน่นแหละ
เออเออแล้วแต่ว่าสมัยก่อนชาวบ้านเขาได้ยินเสียงอะไรล่ะ
เสียงเป็นคลองมุย
เออของมุยเหรอ
ครับคลองมุย
เวลากลางค่ำกลางคืนหรือกลางวัน
กลางคืนครับ
ดังวังระฆังเสียงแถวนี้นะคลองอะไรนี่นะ
ครับแล้วก็เนี่ยอีออกสายลูกเนี้ย
เออ เออ
ลูกนี้ไปหาลูกโน้นอะไรเห็น
เออลูกโดนเลย
มันพุ่งไปถึงลูกโน้นอ่ะเป็นสายเหมือนไฟฟ้าเราอย่างเงี้ย
เออเออ เออ เออเออ
นั่นเนี่ยเป็นดวงเหมือนไฟฟ้าเรา
เป็นดวง เออเออแล้วเด็กเนี่ย
วันนั้นได้กลิ่นอะไรขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ย
กินทูบ
กลิ่นธูปเหรอ
ครับ
ตรงไหนตรงไหนหนูขึ้นไปดู
นี่นะครับ
กลิ่นธูปแล้วขึ้นต่อไหม
ไม่ได้ขึ้น
กลัว
หาหน่อไม้ลงมา
เกี้คนกลัวกลิ่นธูปเหรอ แปลกเหมือนกันนะได้กลิ่นทุกคนเลยไหม เป็นเรื่องแปลกเหมือนเขาเรียกตรงนี้เขาเรียกเขาอะไรอ่ะ
เขาวิดี
ฮะ
เขาวิดี
เขาวิดีแล้วเขาพระอยู่ตรงไหน
เขาพระอยู่โน่น
อ๋อที่ว่าลอยไปเขาพระ
โน่นอันนี้เขาพระโน่นเขาพระ
แล้วเขาพระมีอะไรไม่เคยขึ้นไปสำรวจไหม
ผมขึ้นไปมันมีเป็นเรือ
เป็นเรือที่ว่านะ
ครับมันเขาเถินไปในก้อนหินใหญ่
เดี๋ยวไปดูไหมล่ะ
ไปก็ไปเดี๋ยวจะพา
ได้เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อนนะไปเอาพวกเรา
เขาวินีนะครับ
ไป ฮะ
วิดีเขาวิดี
เขาวิดี
เขาวิดี
เอาไปยมน้ำไปเลย ค่อยๆเราเดินด้วยความเคารพเนาะอย่าเล่นกัน
อืม
นี่เราก็มีเด็กด้วย 4-5 คน เด็กก็ได้ยินได้กลิ่นธูปมาไม่นานนี่เองรู้สึกเด็กจะกลัวๆไม่ค่อยกล้าขึ้น ได้ยินเสียงปี่พาทย์ฆ้องกลองอยู่เสมอ
รอยนิ้วนะ
ครับนิ้ว
บางทีก็มาเจอผลไม้แปลกๆรสอร่อยแต่เอาลงมาไม่ได้นะเคยเอาติดมือมาแล้วหลงป่ากลับไม่ได้ต้องเอาไปคืนเนี่ย
เนี่ยร้อยเนี่ยขึ้นทางโน้นมา
บางทีก็เห็นดอกมะลิใหญ่เกือบเท่ากำมือแต่ไม่กล้าเอาลงมานี่เป็นเรื่องแปลกที่บนนี้เนี่ย
เนี่ย นิ้วโป้ใหญ่ดิ
น่าจะเชื่อว่าเป็นเมืองลับแลนะ
หัวมัน
เป็นเมืองลับแล
นั่นกันทั้งหมด
เราช่วยกันค้นหา
ตรงนั้นใช่ไหม เลยเพ่นเลย
ข้างบนนั้นเหรอ
ลงมาเลยเหรอ วิ่งโอ้ เดินขึ้นมา
ไหนตรงไหนตรงไหนพาไปดูหน่อยลูก
ขากลับวิ่งเลย โอ้วิ่งเลยเหรอ วิ่งเลยเหรอ
บนนู้นเหรอบนนู้นเหรอ
ดูนะเดี๋ยวแยกไปดูแยกไปดู ปัด เดี๋ยวไปดูได้ แม้แต่รอยนิ้วเลยนะ
ครับ
รอยนิ้วชัดเลยนะ กี่นิ้วอ่ะ
ห้าแต่ก่อนเนี่ยผมเห็นห้านิ้วเลย
1 2 3ไหนลองนับดูดิ
หนึ่งนี่นะโป้ใหญ่อยู่นี่
อ๋อนับตั้งแต่ตรงนี้เหรอ
ครับแนวโป้ใหญ่หนึ่งนี่สองนี่เนี่ย
อืม
สามนี่แล้วก็มันตรงนี้มันหายไปได้แล้วเนี่ยปีมันมี
อ๋อ แต่ก่อนมีครบใช่ไหม
ครบ แล้วก็อีนี่มันก็ปีมันก็ยังไม่บิแล้วก็อีต้นตรงนี้มันก็หายไปได้แล้วเนี่ย
อืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เนี่ย
แต่นิ้วยังอยู่ว่างั้นนะ
ครับนิ้วยังอยู่
อืม เอ๊ะแต่อาตมาทำไมดูนิ้ว
เนี่ย
ไม่รู้จะ
มันไปอย่างนี้นะเนี่ยมันไปอย่างนี้นะเนี่ย
อืม
มันกลางๆปีมันกลางๆนี้
อ๋อแต่ก่อนเห็นชัดใช่ไหม
ชัด นี่มันหัวเหงือขึ้นมาเลี้ยงกัน
อ๋อ
แล้วก็
และบอกว่าแต่ก่อนตรงนี้มีซากเจดีย์เก่าเหรอ
ครับ
ตรงแถวไหนนะ
อยู่นะครับเนาะ
อ๋อที่เขาขุดไปซากหมดอ๋อ
ที่เขาขุดไปอ่ะ หินโอ้ยหิน
เขาใช้ทำด้วยหินเลยเหรอ
อิฐ
อืม
อย่างเจ้าก่อนเนี้ยก็
อ๋อ
ธรรมดาเราเนี่ยก็ซอยอ่ะก็ไม่เดะนั่นนะ
อืม
ไปดูก็ได้โมโห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก้อนใหญ่ ตีโกใหญ่
อ้าว
ครับแล้วก็มาเก็บของกัน
โอ้
คนก็มาแอบขโมยเก็บของไป
และที่นี่เราจะเห็นว่าเป็นรอยที่ยังที่ว่าไม่ชัดเจนนะไม่ลึกลงไป เป็นแค่รอยนิ้วลางๆเลือนๆแล้วก็ได้บันทึกข้อมูลไว้ว่าเราได้พบรอยพุทธบาทตรงนี้ที่ลำธารหนึ่งแห่งแล้วก็บน เขาวิดีอีกหนึ่งแห่งนะ
ไอเนี่ยตั้งแต่ว่าหินเนี่ยเขาทำด้วยหินนะมั้งเจดีย์หินนะเปล่า
นี่เขาขุดที่เนี่ยเขาขุดเอาขึ้น
เอาขุดเอาหินขึ้นเหรอ
ครับขุดดินเนี่ยเอาขึ้น
อืมโอ้โห
ขุดหาของเก่าอะ
แล้วไปรู้มาจากใครล่ะบอกที่นี่เป็นเมืองลับแลเก่าอ่ะ
ก็
ใครเล่าให้ฟัง
ก็ปู่ย่าตายายเหล่านี้แหล้ว
อ๋อเออเออ ตรงนี้นะ
นะครับ
เป็นว่าไง
ก็ว่าเป็นไอ้คนเก่าคนแก่พอนั่นปุ๊บนะ
เขานึกว่าเป็น
แล้วก็อีลูกโน้นอ่ะถ้าก่อนเนี่ยเป็นพระมีพระองค์น้อยๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อืม
คือเลี้ยงไว้เนี่ยตอนเช้านะเขามาเล่าให้ฟังป่ะ
อืม อืมอืม
เช้ามาเลี้ยงควายนี้ตอนเช้ามาไม่มีอ่ะ
อืม
แล้วก็ทีนี้นอนเมือบหมดนอนตับตั้ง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 ไว้เป็นแถว
ที่เขาพระนะ
เขาโน่นนะเขาพระเขาโน่นนะ
เออเออ
แล้วเขาก็มาที่แต่
แล้วก็ทีนี้พอนั่นก็
นะ มา
ล้มหมด
อืม
ตั้งตั้งไว้เช้ามาดู
แล้วก็มีจาน
อืม
นอนหมดล้มหมด
ใบ
นี่วันนั้นได้กลิ่นธูปตรงนี้เหรอ
มา ครับนั่งกันอยู่ นั่งตอนนั้นนะครับ
เออนั่งอยู่ตรงนั้นเออได้กลิ่นธูป กลิ่นแรงไหม
นั่ง
แรงเลยตอนนี้วิ่งเลยเหรอ
ครับนึกว่าผีหลอก
นึกว่าผีหลอก <laughs> อ้าวไปไป ได้
อันนะ
เข้าใจ
มีโน่น
ไปลงไป ลงไปเลยเออมันก็ลงได้ไงนะ
ก็ขอปวดผักนะ หอย
มันติดหนาวอยู่เนี่ยไป อ๋อเขาได้ยินคล้องทองบนนี้นะ
ที่บริเวณนี้ยังมีซาก <coughs> คล้ายซากพระเจดีย์ <coughs> เคยจะเป็นวัดเก่าแก่
เออ สถานที่ที่มีความ
น่าจะมีพระบรมสารีริกธาตุมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอยู่แต่โบราณ
วิชาขอสิริมงคล พวกข้าพเจ้า
เราได้กราบไหว้บูชานะ สักการะแล้วก็ เดี๋ยวจะไป ที่รอยพุทธบาทดินอีกนะอีกแห่งหนึ่ง
ไม่ได้กินแต่หอม